สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เดินทางมายังจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเข้ามาในตัวเมืองเรียกว่าบ้านดอน แล้วก็ที่พักเนี่ยผมอยากจะแนะนำโรงแรมราชธานีที่อยู่กลางใจเมือง โรงแรมนี้ตั้งอยู่ใกล้กับถนนคนเดินนะครับ หรือตลาดศาลเจ้านั่นเอง เพื่อนๆที่พักที่โรงแรมนี้นะครับสะดวกสบาย เพราะว่าสามารถเดินไปทานอาหารเช้า มีติ่มซำ มีบักกุเต้ มีข้าวต้มปลาต่างๆนะครับ ตอนเที่ยงนะครับก็สามารถเดินไปทานบะหมี่เกี๊ยวปลา โอ้โห ร้านนี้นี่สุดยอดแนะนำเลย นอกจากนั้นพอถึงมื้อเย็นก็สามารถเดินไปที่ตลาดศาลเจ้านะครับ เป็นตลาด นัดกลางคืนนะครับ ที่มีอาหารหลากหลาย คือทั้งถนนปิดถนนเลย แล้วก็มีร้านอาหารสองข้างทางเยอะแยะไปหมด นี่คือความสะดวกสบายสำหรับเพื่อนๆที่มาที่นี่นะครับ แล้วที่สำคัญคือไม่ต้องกังวลในเรื่องที่จอดรถนะครับ เพราะโรงแรมมีจัดที่จอดรถไว้มากมายสำหรับท่านที่ขับรถมานะครับ ที่นี่เนี่ย ห้องพักนี่สะดวกสบายสะอาดและก็ปลอดภัย มี ไวไฟ มีทีวี แล้วห้องนี่สะอาดมากทีเดียว เพราะฉะนั้นผมอยากจะแนะนำที่สำคัญนี่นะครับ เพื่อนๆด้านล่างติดกับโรงแรมเนี่ยก็จะมีคาเฟ่นะครับซึ่งคาเฟ่อันนี้เนี่ยคาเฟ่ยูนะครับ คาเฟ่ยูเนี่ยเวลาเรามาพักที่นี่นะครับ เขาจะให้คูปองสองใบ นี่ครับลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเพื่อนๆที่จะไปทานกาแฟ ทานพวกแฮมเบอร์เกอร์ หรือเฟรนช์ฟรายอะไรต่างๆเนี่ยยื่นบัตรนี้ได้เลยลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเพื่อนๆที่มาพักที่โรงแรมนี้นี่คือโปรโมชั่นพิเศษของโรงแรมราชธานีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆได้ชมบรรยากาศของห้องพักนะครับว่าเป็นอย่างไร ความปลอดภัยนี่นะครับ โรงแรมนี้จะใช้ระบบคีย์การ์ดเสียบเข้าไป ตรงจุดนี้คือระบบคีย์การ์ด มีเครื่องทำน้ำอุ่น โถสุขภัณฑ์ก็สะอาดสะอ้าน มีการทำความสะอาด มีอ่างล้างหน้านะครับ ที่อยู่ภายในของห้องน้ำ ซึ่งการออกแบบเนี่ยกระทัดรัดแล้วก็สะดวกสบายนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศ ของ ภายในห้องน้ำนะครับสำหรับห้องนอนเตียงนะครับก็เป็นเตียงที่ออกแบบไว้อย่างดีนะครับแล้วก็สะอาดสะอ้านใช้ผ้าสีขาวล้วนนุ่มน่านอนสำหรับที่นอนนี่นะครับก็นุ่มสบายนะครับไม่แข็งจนเกินไปและก็ไม่อ่อนจนเกินไปนอนแล้วไม่ปวดหลังครับเพื่อนๆเนี่ย นะครับนุ่มสบายนะครับนอนแล้วไม่ปวดหลังครับเพื่อนๆการออกแบบภายในห้องพักออกแบบให้เรียบง่ายครับคือห้องนอนนะครับ การตกแต่งภายในเรียบง่ายสะอาดสะอ้านทีเดียวน่าพักมากครับเพื่อนๆสำหรับโรงแรมราชธานีแห่งนี้มีตู้เย็นมีทีวีและก็แอร์ทำความเย็นนะครับมีการร้อยสายไฟด้วยท่อเหล็กแสงสว่างก็สว่างไสวห้องเก็บเสื้อผ้าจะมีกระจกบานใหญ่มองเห็นได้ทั้งตัวแล้วก็สามารถเลื่อนนะครับนี่ครับอ่าก็เป็นที่เก็บเสื้อผ้าแขวนเสื้อผ้าได้นะครับโอ้โหสะดวกสบายเลื่อนปิดเปิดได้เลยบริเวณหัวเตียงมีปลั๊กให้สำหรับที่จะชาร์จแบตเตอรี่มือถือหรือคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับบริเวณของหน้าต่างจะมีผ้าม่านเป็นแบบทึบแสงมาดเลื่อนเปิดได้เพื่อดูบรรยากาศภายนอกนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับพอเปิดแล้วก็สว่างไสวเลยเพื่อนๆที่จะมาพักที่โรงแรมราชธานีแห่งนี้นะครับซึ่งอยู่ในตัวเมืองซึ่งเป็นที่ที่มีแขกมาพักกันเยอะแยะไปหมดทุกวันเนี่ยเต็มไปหมดดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทขอให้จองห้องพักมาล่วงหน้าเลยที่เบอร์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ สอง นะครับ ProPipat ได้รีวิวให้กับเพื่อนๆได้ชมแล้วว่าโรงแรมแห่งนี้ได้ปรับปรุงใหม่ renovate ใหม่ แล้วน่าพักมากทีเดียว ProPipat confirm โรงแรมนี้สะอาดปลอดภัยถึงแม้จะไม่ใช่โรงแรมระดับห้าดาวก็ตามแต่คุณภาพนี่เหมือนกับโรงแรมระดับห้าดาวทีเดียวสะดวกสบายไม่ว่าจะไปทานอาหารตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นโอ้โห ไม่ต้องใช้รถอีกต่อไปคือเดินเอาเพราะมันอยู่บริเวณที่ใกล้กับศูนย์การค้าศูนย์อาหารและร้านอาหารต่างๆมากมาย ProPipat recommend นะครับเพื่อนๆที่จะมาที่สุราษฎร์ธานีให้มาพักที่โรงแรมราชธานีเพื่อนๆได้ชมคลิปของผมแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และช่วยกันกดติดตามเพื่อชมคลิปดีๆของผมนะครับ ProPipat ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ